ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้คลิปนี้ผมกะสิพามาเอาของดีจากคุณต้าฟาร์มนะครับพี่น้องครับ เอากะส่งท้ายปีเก่า มีของดีมาฝากพี่น้องงามๆเลยเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ มื้อนี้ก็มีงัวหัวโล้นอยู่สี่โตเด้อครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วน่าจะเป็นงัวสาวนี่สามโต แล้วก็โตนี้ผมบ่แน่ใจว่างัวท้องหรืองัวแม่ลูกหรือจังใด
มีแม่ลูกนำอยู่สวนสองคู่
โอ้ แม่ลูกอีกสองคู่เด้อครับพี่น้อง อยู่สวนนะครับเด้อพี่น้อง
อันนี้แม่แยกลูกนี่ครับ
อันนี้แม่แยกลูกนะครับเนาะ แล้วก็ที่เด็ดอีกตัวหนึ่งเป็นงัวสาว ผู้ใดมักหนาๆนะครับเนาะ ลำยาวๆตัวนี้บ่ควรพลาดครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอา ก่อนอื่นก็ไปทักทายกับทางคุณต้าฟาร์มครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม FC บุญชูนะครับ มื้อนี้มีของที่สวยงามนะครับ มาฝากนะครับ งัวสาวนะครับ
ครับ
สี่ตัว สามตัว แล้วงัวแม่ลูกแยกลูกตัวหนึ่ง แล้วก็แม่ลูกอีกสองโคมครับ
อ่ะ ของเฮานี่พิกัดอยู่ไสครับ
อยู่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง มหาสารคามนะครับ ครับ สำหรับเบอร์โทรนะครับ 0850087566 เบอร์ไอดีไลน์ก็ 0951809560 ครับ
อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวแรก เอาตัวใดครับ
ตัวแรกตัวนี้นะครับ
เอาตัวนี้สีไอ้แดงจนไหม้เลยนะครับพี่น้องครับ ตัวจริงๆนี่ถือว่าสีแดงเข้มแดงไหม้ทั้งตัว แดงปอดนะครับ ผู้ใดหาเรื่องของเม็ดสีก็เอาตัวนี้พิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง ก็ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เติบอยู่ อันนี้ลูกพ่อใดครับ
สูง 140 ลูก KF31 ครับผม
KF31 ไซส์ 140 พุ้นเด้อพี่น้องครับ นี่ ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่สภาพอากาศคือฝนที่ตกนะครับเด้อ สีอาจจะเพี้ยนๆไปนะครับ แต่ว่าตัวจริงนี่แดงดีครับ สูง 140 นะครับ ลูก KF31 บ่ทันได้ตีเบอร์จักโตแม่นบ่ครับ
บ่ครับ ถ่ายสะอาดครับ
ถ่ายสะอาด ผู้ใดหางัวเข้าฟาร์มไปตีเบอร์จดเอฟอยู่นะครับเนาะทรงนี่
นี่ครับ
เดี๋ยวสิย่างอ้อมให้เบิ่งไกลๆเด้อครับเด้อ ดูมุมนี้นะครับเนาะ ตัวแดงจนสีดำแล้วก็โบดครบเครื่องคือกันนะครับเนาะ เป็นวัวที่ค่อนข้างสวยเลยล่ะ เหมาะสำหรับเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับเนาะ นี่เบิ่งแนวหลังใกล้ๆก่อนนะครับ
จับหนอกงามครับตัวนี้
หนอกตั้งเลยครับเด้อพี่น้องครับ หนอกกับตรงไหล่หน้าเลยตัวนี้หนอกตั้ง
ครับ ขาแข็ง
ตัวนี้คุณตาเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 69,000 ครับผม
ตัวนี้ 69,000 เด้อพี่น้องครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ ผู้ใดมักสีแบบนี้นะครับเนาะ
หน้าหวานสวยครับ
อันนี้คือ ราคานี่ต่อรองได้หลายโลดพี่น้องครับ เราต่อได้หลายตลอดนั่นแหละครับผม 69,000 อันนี้คือต่อได้หลายนะครับเด้อ
ครับ
นี่ เปิดให้ชัดๆ สีด้านขวากะบ่มีปานบ่มีด่างเด้อครับพี่น้องครับ คออูอยู่เลย KF31 นะครับเนาะ ใส่ 140 นี่แข้งขาเหยียดตรงดีเด้อครับพี่น้องครับ ขาหน้าขาหลังเนาะ ท่าเดินท่าก้าวบ่มีปัญหาครับผม
ครับ ท่าย่างครับ
เบิ่งท่าย่างนะครับเนาะ ดูชัด
ๆ ใหญ่ครับ ตัวจริงใหญ่
ตัวจริงนี่งามเด้อครับพี่น้อง สีดีใหญ่พร้อมนะครับเนาะ
ครับ
นี่เบิ่งมุมนี่ให้เห็นความสมส่วนนะครับ ดูใกล้ๆ ชัดๆ เดี๋ยวจะ
สวยครับตัวนี้ครับ เชื่อง
นี่ อันนี้เฮ็ดเขาเด้อครับพี่น้อง แผลหายหมดแล้วนะครับเนาะ เบิ่งแนวหลังแตกๆ
สี เบิ่ง สีดีครับ บ่มีตำหนิ
สีดีเลย ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ เล็บบ่มีปัญหาทั้งสี่ขานั่นแหละครับ
เล็บสวยงามครับ
นี่นะครับเด้อ นี่ละ ผู้ใดหาอยู่แบบนี้นะครับเนาะ มาเลือกมาชมเอานะครับ หางบ่ดอกบ่แซม
บ่มีด่างครับ งัวตัวนี้
สีแบบแดงปอด บ่มีปานบ่มีด่างเลยเด้อครับเด้อพี่น้อง หาเอา งัวจักเดือนก่อครับ
งัวตัวนี้ในใบมันแค่ 12 เดือน
ประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้องครับอันนี้คือมันใหญ่ย้อนพันธุกรรมเด้อพี่น้องครับ
ครับ แม่นครับ
งัวประมาณปีหนึ่งนะครับเนาะ ตัวแรกสวยๆ เอาไปจอดซะครับบัดนี้
ครับผม
นี่ พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงอีกนะครับเนาะ นี่ ความสวยงามอยู่ให้เห็นต่อหน้านี่แหละครับผม ไปหาแบบนี้อยู่ เอาไปนะครับเนาะ ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกประจำคอกนะครับ เบิ่งมุมนี่ชัดๆ อีกทีหนึ่งนะครับเนาะ นี่ ดูให้เห็นทุกมุมนะครับ ตัวที่สองจะเอาตัวใด เดี๋ยวผมโชว์สิพาเบิ่งนะครับ ตัวสองเอาตัวใดครับ
ตัวนี้ครับ
โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ที่เด็ดบักงามเลยนะครับ
ตัวนี้งัว 10 เดือน
10 เดือน โล้นธรรมชาติพร้อมเนาะ
โล้นธรรมชาติครับ
งัว 10 เดือนนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ เอามาเบิ่งเอานะครับเนาะ
ตัวนี้งัวนอกครับ ลูกนอก
ลูกพ่อนอกพ่อใดครับ
พ่อเอเวอเรนต์ เอเวอเรนต์ 247
เอเวอเรนต์ 247 ว่าซั่นพี่น้องครับ เอามีใบให้อยู่นะครับเนาะ
มีใบครับ
จังเบิ่งใบนำเพิ่นเอาเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวสวยที่สมบูรณ์นะครับพี่น้อง สมบูรณ์แล้วก็เต็มอายุแค่ 10 เดือน
ครับ
นี่เบิ่งเนื้อหนังคอนะครับ เป็นบราหมันหูสั้น งัวบราหมันสมัยใหม่ครับ นี่เบิ่งแผ่นหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อท้ายนี่ค่อนข้างที่จะมาหลายนะครับเนาะ มีความลึกพร้อม ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สูง 140 อยู่นะครับ
สูงน่าจะใส่ 140 เด้อครับเด้อ
ครับ
140 ได้นะครับ
ขาแข้งใหญ่ครับตัวนี้
ปีๆ แข้งขาใหญ่หนังอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
หนังอยู่ๆ ย่นๆ นี่ก็คือการเจริญเติบโตนี่สิไปได้อีกหลายนะครับเนาะ นี่เบิ่งมุมนี่นะครับ ใส่ใหญ่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งมุมนี่ อ้าว แสงบ่พอปานใดครับผม นี่ อ้าว ตัวนี้คุณตาเปิดเท่าไหร่ครับ
75,000 ครับผม
ตัวนี้ 75,000 เด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดคิดในใจว่าสิ 90,000 หรือ 100,000 บ่แม่นนะครับเด้อ อันนี้คือ 75,000 นะครับเนาะ 75,000 หาแบบนี้อยู่บ่ครับ นี่ให้เบิ่ง
งามครับตัวนี้
นี่ขนหางกับบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง เอา ใหญ่ทุกส่วนครับผมนี่ เบิ่งเนื้อท้ายยับๆ เลยล่ะ
สมส่วนครับตัวนี้
สมส่วนนะครับเนาะ ใหญ่ นี่นะครับเด้อ ทางพุ่นลูกไป นี่นะครับเด้อ เราให้เพิ่นดันไปทางพุ่นให้
ไปลูกไป
นะครับเนาะ
มันฮู้ครับ จับได้บายได้งัว
ดันไปทางพุ่นครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ
ไปลูกไป
140 นะครับเด้อ นี่เบิ่งมุมนี่ นี่ มันอยู่มันย่นนะครับ 75,000 ต่อรองได้ ต่อรองเอา ผู้ใดต่อเก่งก็สิลดได้หลายนะครับเด้อ นี่นะครับ ยกคู่ไปเลยพี่น้องครับ
ครับ
ผู้ใดหาของงามอยู่ มาเอาอยู่ที่คุณตาฟาร์มนะครับ เบิ่งแนวหลัง เบิ่งชัด
ๆ ฮู้ครับ งัวตัวนี้
ฮู้ถึงเชิงพร้อมว่าซั่นพี่น้องครับ
ตัวนี้ขวัญจับงามซ้ำครับนี่
ขวัญจับสวยๆ นี่นะครับ ยุ่นตรงหม่องนางยุ่น ใกล้ๆ ใกล้ๆ ตะหนอกนี่นะครับเนาะ
งัวหมาน งัวบารมีครับนี่ ประดับบารมี
งัวหมาน เอา นี่แหละครับ ผู้ใดหาอยู่ นี่เบิ่งด้านหน้า เบิ่งช่วงหน้า
ฮู้ครับตัวนี้ หยอกได้
เบิ่งช่วงไหล่ จับได้บายได้นะครับเด้อ ครับ ผู้ใดซื้อไปเอาแป้งถูขอเลขได้พี่น้องครับ นี่ หมานบ่คุณตาได้ขอเลขเทียบไปนี่ บ่ได้แป้งถูเทียนบ่
งวดนี้ละ 75
ลองเบิ่ง 7557 เนาะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องครับ อาจจะได้งัวฟรีนะครับเนาะ ใส่ปีใหม่นี่
มันออกแล้วเด้ล่ะ
คันถูผมที่บอกเด้อพี่น้อง ให้เอาแป้งถูประมาณนี้เด้อ ตรงไหล่หน้านี่เด้อ
คันแม่นถ่ายคลิปก่อนอันนั้นมันถึงเต็มแล้ว
นี่
75
นี่ อาจารย์บุญชูบอกกันเด้นี่ แนะนำเลยเด้นี่
งามครับตัวนี้
งามนะครับเนาะ
หนังดีครับ
หนังดี 7557 นะครับเนาะ เอา ตัวต่อไปครับ
ไปเบิ่งงัวสาวอีก
อันนี้จังมาเบิ่งเนาะครับเนาะ
อันนี้จังมาเบิ่งไง
มีงัวสาวอยู่ทางนี่ตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ
ตัวนี้มันอยากมาหาหมู่อยู่ แต่ว่าให้มันอยู่จังซี่ล่ะ ให้มันแย่งให้หมู่จังงามนะ เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ มันต้องยืนแย่งหมู่
แย่งสิ
มันจังจะเห็น ตัวนี้ทรงดีปานเลือดร้อยเด้อพี่น้อง
ให้มันแย่งหมู่จังซี่ล่ะ
สีจะออกในบักขามนะครับเนาะ
แย่งหมู่อยู่ไกลจังซี่ล่ะ
อันนี้หัวโล้นเฮ็ดเขากะใส่ 140 บวกๆ
แดงงาม ตัวนี้มีตำหนิงามครับนี่ ตัวนี้เทอเลอเลย
โอ้ ชุดนี้มีแต่งามๆ เลยพี่น้อง อันนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูก KF31 เอื้อนครับ
KF31 คือกัน สูง 140 กว่า น้องจักเดือนล่ะครับ
น้องได้ 12 เดือนครับ ปีหนึ่ง
อายุประมาณปีหนึ่งนะครับ ที่ปีหนึ่งเห็นมันใหญ่ มันพันธุกรรมใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ฟันน้ำนมหมดครับ สามตัวนี่
เป็นงัวฟันน้ำนมอยู่นะครับเนาะ ดูมุมนี่ หนังคอย่างหนานะครับ เอาเหมาไปโลด อยากได้มีพิเศษให้ก็เอาได้หลายตัวนะครับ อย่าลืมครับ ต่อได้หลายนะครับเนาะ
ตัวนี้งามฮู้ครับ ตัวนี้
ตัวนี้แข้งขาดำเป็นงัวที่โบดทุกส่วนนะครับเนาะ แข้งขา นี่
สมส่วนดีตัวนี้
ลำยาวพร้อม งาม โครงสร้างดี สีก็ได้ เอาถามราคาได้ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ถืกกว่าหมู่ครับ 65,000 ครับ
ตัวนี้ถืกกว่าหมู่นะพี่น้อง 65,000 นะครับเด้อ 65,000 พี่น้อง จะฝากว่าแพงเบิ่งคุณภาพของงัวก่อน มาเห็นตัวจริงก่อนนะครับเนาะ
จริงงาม
นี่ต่อได้อีกนะครับเนาะ
เบิ่งท้ายเบิ่งหยัง
นี่ เงาหางกลมบักใหญ่นะครับ
จับขวัญงามทุกตัวครับ ตัวนี้นั่งทับ หม่องนั่งทับ
ขวัญงามทุกตัว ขวัญอยู่หม่องนั่งแหละพอดีพี่น้อง สีกับบ่มีปานบ่มีด่างนะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งไล่เบิ่งข้างซ้ายให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ นี่สีกับฝั่งซ้ายกับบ่มีปานบ่มีด่างหรอกครับผม นี่ขวัญจับสวยทุกตัวนะครับเนาะ
งัวปีหนึ่งบอกไง
นี่เบิ้งแผ่นหลังเบิ้งขวัญนะครับเนาะอันนี้ปีหนึ่ง เอาให้เบิ้งสวยๆงามๆสีจริงๆนี่แดงเข้มบักคักเด้อครับเด้อแต่ว่าตอนนี้ก็หิมะกำลังติดตกครับผมหิมะกำลังจะตกนะครับก็สิเหมือนจักหน่อย นี่แต่ว่าสวยครับโพดนะครับเนาะ
ตัวนี้งามตัวนี้
นี่เอาสวยอยู่ไกลอยู่ไกลทรงให้เหมือนเด้อครับเด้อเอาปล่อยเพิ่นยางธรรมชาติก็ได้
เอาย่างปล่อยย่างไปหา
เบิ้งทายยางนะครับเนาะ
เดี๋ยวไปหาหมู
เดินไปหาเพื่อนสิลูกไป นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ้งตัวหัวหล่นใหญ่บัดนี้
ไปลูกไปหาหมูวันนี้
ไปหาหมู
ไป
ไปลูกไป
มา
ไปนี่ถ้าเดินทายยางตามนี้บ่มีนะครับพี่น้อง เอาปล่อยไปเลยครับปล่อยไปแล้วไปเลยวิ่ง หุ่นหุ่นหุ่นอ่ะนี่แหละ
งัวคอกเดียวกัน
งัวคอกเดียวกันนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวหัวโล้นใหญ่นะครับเนาะ
ตัวนี้สูง155ตัว
ตัวแม่ใหญ่นี่สูง155นี่เป็นงัวแยกลูกเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
โอ้ใหญ่หนาลึกเด้อครับพี่น้อง
สูง155
สูง155
เบิ่งนุ่มมาเขาจะแยกมาแยกลูกมันมาลูกขาย100,000ครับ
ลูกขาย100,000ตัวผู้หรือตัวแม่ครับขายไปตัวแม่นะครับเนาะ อันนี้ทับไปครับนี่
บ่ทันทับครับ
บ่ทันทับเด้อครับ
แต่ว่าก็เป็นซับแล้ว
ตัวนี้เป็นบามันหูสั่นทรงงามพี่น้องตาลูกรุ่นนี้ก็น่าจะงามกว่าโพดนะครับ
หมดลูกดีหมดครับ
<coughs> ตัวได้ครับฝุ่นเขาดังผม สูง155ใหญ่หนา นะครับเนาะ เอาใหญ่
โลนธรรมชาติครับตัวนี้
เป็นโลนธรรมชาติเด้อครับพี่น้องครับนี่
ลูกสองในท้องกันผสมต่อไป
ลูกต่อไปลูกที่สองในท้องอ๋อเนี่ยให้เห็นมุมความสมส่วนนะครับเด้อทายมุมนี่
ครับ
ตัวนี้คุณตาเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป49,000ครับ
ตัวนี้49,000นะครับเด้อ49,000นี่คือว่าแยกลูกนะครับเด้อ
ขายลูกได้หลายแล้ว
นี่เนาะครับเนาะนี่
ก็เลยขายแม่ถือ
แข้งขาใหญ่ดูกใหญ่แล้วก็ลึกนะครับเนาะเอานี่แหละของคุณต้าฟาร์มนะครับพี่น้องมาเอานะครับเนาะ นี่ โอ้เด็ดเด็ดเด็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อ รับรองว่าเด็ดเลยนะครับเบิ้งมุมไกลๆ นี่ เด็ดสุดโตครับผม
ชุดนี้งามครับ
ชุดนี้มีหน้าโตงามๆนะครับเด้อ เอาผู้ใดมักงัวงามกลับมาเลือกเอาตำหนิบ่มีหม่องใดแม่นบ่ครับแม่นี่ก็ได้
บ่มีครับรับประกันครับ
ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้อง
มีแต่นุ่มแหละครับเดี๋ยวก็ยุบครับบ่เกิน 2-3 มื้อ
มาเลือกเอาอันนี้คือมันแยกลูกธรรมชาติพี่น้องครับ
ครับ
นี่ อันนี้ตัวใหญ่เด้อครับใส่155นี่ผมให้เบิ่งคุณตาเพิ่นสูง170ได้นะครับเนาะ
สูง155ครับงัว
155ได้
สูง140งัวน้อยงัวซุ
งัวน้อยๆนี่140เบิดแหละพี่น้องครับ
10 เดือน11 เดือน12 เดือนครับ
ครับผม ชุดนี้นะครับเนาะเอาหมอไปโหลดซี่ตัวนี่พี่น้องครับ
แมน
นี่ใช้เบิ้งมุมกว้างๆเลือกเอามากตัวใดให้เห็นเทียบกันนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะงัวใหญ่บัดนี้เล็บเป็นยังไงเดี๋ยวผมช่วยจะทายเบิ้งเล็บนะครับเนาะ
นี่ครับเล็บกับธรรมดา
เล็บธรรมชาตินี่
งัวใหญ่ครับ
ปกติพี่น้องครับอ่ะ นี่
ใหญ่ตัวนี้
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งแม่ลูกอยู่ในสวนเด้อพี่น้องเด้อ จะพาไปชมกันครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิพาเบิ่งแม่ลูกอยู่นี่อีกสองคู่เด้อครับเด้อ นี่แหละสองคู่นี่แหละพี่น้องครับ เอาคู่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
ก็เป็นงัวหัวโล้นแม่ลูกผู้ สูงใส่ 150 บวกเด้อครับแม่เพิ่นพี่น้อง ลูกจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกได้ 2 เดือนครับ
2 เดือน ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ลูก KF31 ว่าซั่น
ลูก 31 นะครับพี่น้องครับ อายุ 2 เดือน แม่ก็น่าจะท้องว่างเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้ แม่ท้องว่าง เดี๋ยวเด้อให้เพิ่นนั่นไปเอางัวคู่นั่นเก็บไว้ก่อนพี่น้องครับ นี่นะครับเนาะ เอา ลูกตัวที่ใดครับนี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเป็นงัวแม่โบดเด้อครับเด้อ
งัวลูกแรกครับ
นี่แหละแม่เพิ่นนะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆ เลยนะครับเนาะ งัวลูกแรก มาเบิ่งกันนะครับ คู่นี้เพิ่นจะเปิดเท่าใดนะครับเนาะ นี่เด้อ นี่เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่มากัน นี่ เอาออกมาใส่กันโลดก็ได้จ้ะ มาลูกมา มา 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 เดี๋ยวจะถามราคาให้ทั้งสองคู่เลยแหละพี่น้องครับ เดี๋ยวยังเบิ่งกันนะครับเนาะ อันนี้อีก นี่นะครับ บัดนี้คู่นี่ล่ะลูกพ่อใดนี่
คู่นี้ลูก KF68
อันนี้ลูกตัวแม่เด้อครับ ตัวใหญ่แล้ว สูง 135 ได้แล้วล่ะครับ ตัวนี้ใหญ่ ครับ ยาวแดงเข้มพร้อม แต่ว่าขนอาจสิฟูๆ จังหนึ่ง ลูก 68 แม่นี่ก็ใส่ประมาณ
มันหนาว
145 ได้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้แม่ท้องไปหรือทับไปครับ
แม่มัน เพราะว่าทับมาเด้ครับ
เขาว่าทับมานี่แต่บ่รู้ว่าท้องหรือบ่ท้องนะครับ ทับพ่อใดครับ
ทับ KF31
KF31 ลูกที่ใดครับนี่
ลูกสองครับ
ลูกสองนะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิถามคู่นี้ให้ก่อน คู่นี้เปิดที่เท่าไหร่ครับนี่
39,500 ครับ
อันนี้ 39,500 นะครับเด้อ
หัวโล้นธรรมชาติได้แม่มัน
เป็นโล้นธรรมชาตินะครับ แม่
ใส่เมาหรองามเนี่ย มันขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง
อันนี้ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับเนาะ 39 มาต่อเอา ต่อได้หลายอยู่ดอกพี่น้อง เปิดหลักสามได้แม่ลูกนะครับเนาะ บ่มีตำหนินะครับเด้อ
โล้นธรรมชาติ
แล้วก็โล้นธรรมชาติ แม่เป็นงัวเฟบบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ แต่มันจะขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆ เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ แล้วก็ไผอยากได้ตัวแม่ เป็นแม่เฒ่าแล้วก็ให้ลูกแดงเข้มนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับเด้อ นี่นะครับ เดี๋ยวสิถามว่าลูกคู่นี้ให้นะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อ เอาเฮียงกันก่อน คู่นี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 55,000
คู่นี้ 55 เด้อครับพี่น้องครับ
แยกก็แยก
แยกก็แยกเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ 55 นะครับเนาะ 55 ลูกตัวแม่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ขนมันอาจจะบ่พองจักหน่อย เพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับ ตอนนี้
135 ดอกลูก
135 ได้ครับ นี่
แม่ 145
แม่ 145 เด้อครับเด้อ
ครับ สูง
นี่มาเลือกเอา เราเถเบิ่งมุมนี่
ชุดนี้เหมารถได้หลายครับ
ยกชุดนี้ไปสองคู่นี่พี่น้องครับ ลดได้หลายว่าซั่น
ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้เด้ลูกอะ
นี่ ตัวนี้นะครับเด้อ 39 ครับผม ได้ลูกตัวนี้เนาะ นะ นี่ เบิ่งมุมนี่นะครับ นี่เด้อ ลูกตัวแม่งามๆ ครับ
นี่ทุกสไตล์
บ่มีปัญหา อยากได้แบบใด นี่คู่นี้ 55,000 เด้อพี่น้องครับนี่
ครับ
ตัวงามๆ นี่แหละครับผม
ตัวนั้น 39,500
อ่ะ อันนี้ 39,500 อีกคู่หนึ่ง
ต่อรองได้
อ่ะ ต่อรองได้
หางงาม งัวตัวนี้หางงามพุ่น
หางพวกบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
งัวหางงาม นุ่ม
มาเลือกเอา เบิ่งชัดๆ กันพี่น้อง เห็นชัด มุมชัดไป อ่ะ นี่แหละ จากคุณต้าฟาร์มก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับผมครับ
ผู้ใดอยากได้ชุดงัวงามก็เอานะครับเนาะ
ลดได้
อยากได้แม่ลูกราคาเบาๆ ก็มีให้ อันนี้มันตัวใหญ่เด้อครับเด้อ ตัวจริงๆ นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มีแต่ตัวใหญ่งัว
อ่ะ
ยอด ยอด
นี่มาเลือกเอานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้ครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม